ด้วยครับผมนะใครที่อัพนะครับเฟิร์มแวร์ สามจุดห้าสอง นะครับ แล้วมันขึ้นนะครับว่าหน้าจอสีดำๆนะครับ ให้คุณทำการ กดนะครับ ปิดเปิดใหม่นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็กด สอง ปุ่มนี้นะครับ โหมดกับ tab ค้างไว้นะครับ มันจะเข้าสู่โหมด Setup นะครับ แล้วก็ไปเปิดไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว Line หก Update นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ อ่าขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ แบบนี้นะครับอ่านะครับ มันจะขึ้นมาคำว่าอันนี้อ่านี่ครับ คุณไปดูในอ่าใน Line หกนะครับได้เลยนะครับ ใน Line หกนี่เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ มันจะขึ้นมาว่าหน้าจอนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนี่มันจะขึ้นว่าหน้าจอไหนวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมวนให้ดูอ่ามันจะขึ้นคำว่านี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ boot อะไรเนี่ย ตามนี้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ แล้วคุณก็ ทำตามอย่างที่ผมบอกนะครับ หรือทำตามนี้ก็ได้เนี่ยนะครับทำตามอย่างที่เขาบอกนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับก็ไปวางแล้วก็แปลภาษา นะครับอ่าพอแปลภาษาเสร็จคุณก็จะได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยเนี่ยนะครับ อ่าแปลแล้วก็ทำตามเขาได้เลยเนาะอ่าแล้วก็โหลดอันนี้มานะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้เขากำลังจะ อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ใหม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอ่าอัพเป็น สามจุดห้าสอง นะครับ มันไม่ได้นะครับ มันน่าจะแบบว่า น่าจะใหม่เกินไปหรือเปล่านะสำหรับ LT ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ต้องอัพเป็นตัวนี้นะครับ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ นี่เดี๋ยวกำลังอัปเดตอยู่เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับเขากำลังเข้าสู่โหมดอัปเดต Helix Firmware เห็นไหมครับ อัปเดตใหม่เนาะ อ่า ตอนแรกอัปเดตมาแล้วมันขึ้นแบบนั้นนะกันนะครับ อ่ะเผื่อใครเจอปัญหานี้ก็ ลองเอาไปปรับใช้ดูได้ แล้วกันนะครับ อันนี้คือผมก็อัดไว้ให้ผมดูเองด้วยแหละ เพราะว่า มีลูกค้าส่งมา setup เฟิร์มแวร์นะครับ หลาย ๆ เครื่องหลายตัวเนี่ยนะครับ ผมก็เลยต้องทำการ อัดไว้เพื่อทวนความทรงจำเผื่อเจอกรณีนี้เกิดขึ้น เราก็จะได้แก้ไข ได้ได้ถูกต้องเนาะอ่าประมาณนี้เลยครับผมนะฮะนี่แหละครับ JUMBOH Guitar Fire ก็ มีสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านตลอดแล้วกันนะครับนะเพราะว่าบางทีเนี่ยหนูๆน้องๆเนี่ยที่เพิ่งหัดเล่นพวก multi นะครับบางทีไปเจอ อ่า เหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะบางทีก็แก้ไขกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอ่าก็แก้ไขตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับบางทีก็จะมีเนี่ยพวกชาวต่างชาติอะไรเงี้ยเขามาคอมเมนต์มาอะไรให้เราดูวิธีการอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองดูกันนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ multi effect เนี่ยมันเป็นเขาเรียกเฟิร์มแวร์ทั้งนั้นเลยนะครับเฟิร์มแวร์แล้วก็ลงพวกอ่าพวกเนี้ยเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับนะยังไงก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ อ่าโอเคนะครับนี่ตอนนี้กำลังอัปเดตได้แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ update message server start นะครับนะก็คือเขากำลัง โหลดอยู่นะครับกำลังโหลดมาเพื่อที่จะลงใหม่นะครับหรือ flash flash เอ่อ memory ใหม่นั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะ อ่ะโอเคตามนี้เลยแล้วกันนะครับนะอันนี้ผมก็อัดไว้ให้ผมดูด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับ